สวัสดีครับ ผมภูเขาจาก The Decorum นะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำรองเท้า Fugashin ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นโมเดลใหม่ของเรา ก็จะมีเป็น Fugashin Marton นะครับผมที่เป็น Penny Loafer แล้วก็จะเป็น Fugashin Alder ที่เป็น Tassel Loafers ของเราที่เป็นโมเดลใหม่นะครับผมครับอย่างโมเดล Alder กับ Marton ของเราเนี่ยก็จะแตกต่างจาก Willow แล้วก็ Fortingall ตรงที่เราเป็น last ใหม่ที่พัฒนามาจากอังกฤษ อันนี้เรานำความคิดเห็นของลูกค้าคอมเมนต์ต่างๆ ที่ลูกค้าเนี่ยได้ใส่ไปแล้วข้อดีข้อเสียมาพัฒนาใหม่เป็น last ใหม่ครับซึ่ง feedback ต่างๆเนี่ยเราได้นำไปพัฒนา last ที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งทำให้เราเชื่อว่าจะเหมาะกับเท้าของคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยของรุ่นนี้ก็คือหน้าเท้าจะมีความกว้างมากกว่ารุ่นเก่าฉะนั้นพอใส่เนี่ยจะโอบเท้ามากกว่า แล้วก็จะหน้าเท้าเนี่ยจะสบายกว่า สิ่งถัดไปเนี่ยที่แตกต่างก็คืออย่าง Penny Loafers เนี่ยก็คือรุ่น Marton เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่านอกจาก last ใหม่เนี่ยดีไซน์เรายังออกแบบใหม่ด้วย เช่นตรง vamp เนี่ยครับตรง strap ของมันเนี่ยกว้างขึ้นมากกว่า และตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าช่วงหน้าเท้ามันจะอ้วนมากกว่า Fortingall ที่จะเรียวกว่า ตรงนี้ก็จะทำออกมาให้ค่อนข้างโอบเท้าพอสมควรนะครับผมมั่นใจว่า last ใหม่เนี่ยสำหรับท่านที่เคยลอง last เก่าแล้วไม่ฟิตเนี่ย last เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะฟิตเท้าได้ดียิ่งขึ้น และจะใส่สบายมากยิ่งขึ้น มาถัดไปที่ Alder Alder ก็จะไม่ค่อยต่างมากเพราะเป็น Tassel Loafer ก็เราจะไม่ปรับอะไรมากมาย เพียงแต่จะเห็นว่าหน้าเท้าเนี่ยจะปรับได้กว้างขึ้นฉะนั้นเนี่ยจริง2ตัวนี้เป็น last เดียวกัน ก็อาจจะใส่สบายมากขึ้น หรือโอบมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับก็รุ่นใหม่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาลองกันเราก็มีทีมที่ยินดีคอยแนะนำแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่ตลอดนะครับผม Fugashin Loafer เราก็จะมาทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีสีดำน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นหนังกลับสีน้ำตาลเข้มเหมือนกัน ทีนี้สีไหนเหมาะกับกางเกงสีอะไร ก็สีดำจะเหมาะกับกางเกงสีเข้ม navy เทาเข้มเทาอ่อนจริงๆก็ได้ แต่ว่าก็ดูให้เป็นสีโทนเข้มนะครับ ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยก็ใส่ง่ายน้ำตาลเข้ม ใส่ได้ทั้งเข้มและสีอ่อน แต่ว่าอย่าเข้มจนเกินไป navy นี่ยังได้นะครับส่วนหนังกลับนะครับก็จะเป็น casual ไปเลย ใส่ได้หมดเลยลินิน เกงยีน พวกนี้ใส่กางเกงยีนได้แต่ว่าต้องดูสีที่เหมาะน้ำตาลเข้มผมบอกอยู่แล้วว่ามันใส่ได้ง่ายมาก ถ้าจะลงทุนกับรองเท้าหนังโลเฟอร์คู่แรกเนี่ยครับก็ถ้ายังไม่มีรองเท้าออกซฟอร์ดที่เป็นทางการที่เป็นโลเฟอร์ผมก็จะแนะนำให้เป็น Tassel Loafer สีดำแล้วก็สีดำเนี่ยก็ใส่ได้กับงานทางการ ส่วนมากจะเป็นกลางคืนซะส่วนใหญ่นะครับก็ผมว่าคู่นี้ก็จะคุ้มค่าใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนครับผมสำหรับท่านที่อยากจะสั่ง Fugashin ออนไลน์นะครับไซส์เราก็จะมาเป็นไซส์แบบ UK ไซส์แล้วก็จะเริ่มเล็กสุดก็คือ 5.5 จนถึงใหญ่สุดเป็นที่ไซส์ 11 นะครับส่วนหนังกลับเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ลดไซส์ครึ่งไซส์นะครับจากไซส์จริงที่คุณผู้ชายใส่อยู่ครับผมสำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับพวกนี้ก็ดูแล รักษาไม่ยากอย่างที่คิด ก็หลังจากการใส่เสร็จเนี่ยก็ถ้ามีเวลาก็เอาแปรงปัดสักหน่อยทุกครั้งหลังจากการสวมใส่ แล้วก็ถ้าเกิดจะดีมากถ้าเกิดสมมติว่ามี shoe tree อยู่ที่บ้าน เพื่อใส่เข้าไปเพื่อให้รองเท้าเนี่ยยังอยู่ทรงคงทรงเดิมแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะลงครีมทำความสะอาดสักเดือนละครั้ง 2 ครั้งขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับผมถ้าใช้มากหน่อยก็อาจจะเดือนละครั้งนะครับแล้วก็เรื่องครีมสีต่างๆ ก็ลงตามที่เห็นสมควรว่าควรจะลงแล้วสีมันจางแล้วนะครับผมส่วนเรื่องหนังกลับเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ฉีดสเปรย์กันน้ำนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงในเรื่องของพวกคราบต่างๆ ให้ดีๆนะครับแล้วก็อาจจะซื้อแปรงที่สำหรับปัดหนัง suede ไว้ที่บ้านนะครับจริงๆแค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับหนังกลับก็จะอาจจะดูแลง่ายจริงๆดูแลง่ายกว่าหนัง calf ด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่เขาอาจจะบอบบางหน่อยครับผมสำหรับท่านที่สนใจ Fugashin นะครับแล้วไม่สะดวกเข้ามาก็เราก็จะมีบริการทางช่องทางออนไลน์นะครับก็จะสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Instagram Account ของ The Decorum Fugashin แล้วก็ Shoe Room นะครับ Facebook เองก็ตามหรือว่าจะสามารถ add Line แอดของเราก็ได้นะครับ Line @thedecorumbkk นะครับแล้วก็จะมีบริการแนะนำสินค้าอะไรทางออนไลน์ก็จะมีทีมคอยตอบคอยช่วยเหลืออยู่นะครับแต่สำหรับท่านที่สะดวกเข้ามาอยากจะมาลองด้วยตัวเองนะครับ The Decorum เราก็เปิดทุกวันเปิดตลอดนะครับตั้งแต่เวลาเที่ยงจนถึง2ทุ่มครับก็เรียนเชิญเข้ามาแล้วก็จะมีทีมคอยแนะนำให้คำปรึกษานะครับในเรื่องของไซส์แล้วก็เรื่องต่างๆนะครับก็เรียนเชิญแล้วก็หวังว่าจะพบทุกท่านที่ The Decorum Bangkok นะครับผมสวัสดีครับ